เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราจะมาอัปเดตเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกันนะคะ รัฐบาลแจ้งแล้วนะคะ จ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นไปตามหลักเกณฑ์เดิม อย่าเชื่อได้เบี้ยพิเศษคนละ หนึ่งพัน บาท ล่าสุดเพจ เฟซบุ๊ก กวางไตรสุรีไตรสรณกุลนะคะ ได้อัปเดตเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ยังจ่ายเกณฑ์เดิมไม่มีเบี้ยพิเศษรายปี คนละ หนึ่งพัน บาท ขออย่าส่งต่อข้อมูลสร้างความสับสนนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ เนื่องด้วยขณะนี้มีการส่งต่อข้อมูลในสื่อสังคมออนไลน์นะคะ ระบุว่าผู้สูงอายุ สาม กลุ่ม จะได้รับเบี้ยยังชีพรายปีคนละ หนึ่งพัน บาท เพิ่มเติมจากที่ได้รับเบี้ยยังชีพรายเดือนอยู่แล้ว เรื่องนี้ไม่เป็นความจริง ซึ่งล่าสุดกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ยืนยันว่าปัจจุบันการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุยังคงเป็นไปตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ไม่มีการจ่ายเบี้ยยังชีพรายปีคนละ หนึ่งพัน บาท โดยการจ่ายเบี้ยยังชีพรายเดือนนะคะ จะจ่ายแก่ผู้สูงอายุแต่ละช่วงอายุเพิ่มขึ้น เป็นแบบขั้นบันไดใน สี่ ช่วง ได้แก่อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี จะได้รับเบี้ยยังชีพอัตรา หกร้อย บาทต่อคนต่อเดือน อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี จะได้รับเบี้ยยังชีพอัตรา เจ็ดร้อย บาทต่อคนต่อเดือน อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีนะคะ จะได้รับเบี้ยยังชีพอัตรา แปดร้อย บาทต่อคนต่อเดือน และอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปจะได้รับเบี้ยยังชีพอัตรา หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ ทั้งนี้ขอความร่วมมือไม่ส่งต่อหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆนะคะ สูงวัยอัปเดตด่วนนะคะ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุยังจ่ายเกณฑ์เดิม ไม่มีเบี้ยยังชีพรายปีคนละ หนึ่งพัน บาท อัปเดต ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก